สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ประวัติสำนักงาน จัดตั้งตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ ณ วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งอยู่ที่ศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรี ชั้น สอง ตำบลตะกุด อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี มีจำนวนบุคลากรในสำนักงานทั้งหมด สี่สิบเอ็ด คน บุคลากรทางการศึกษาในสังกัดทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม คน และนักเรียนในสังกัด สองหมื่นหกพันหกสิบหก คน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี คนปัจจุบัน นายอดุล ผูปลื้ม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี นายคงชนะ ปมาคเต และดอกเตอร์เจตพงศ์ กิติพร รับผิดชอบดูแลสถานศึกษาในสังกัดจำนวน ยี่สิบเอ็ด แห่ง บริหารจัดการโดยการมีส่วนร่วมของสถานศึกษาทุกแห่ง แบ่งเป็น สี่ สหวิทยาเขต ประกอบด้วย สหวิทยาเขตพระพุทธบาทเมืองสระบุรี ได้แก่ โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรี โรงเรียนพระพุทธบาทพลานุกูลวิทยา โรงเรียนหนองโดนวิทยา และโรงเรียนสุธีวิทยา สหวิทยาเขตเบญจมิตร ได้แก่ โรงเรียนหนองแคสอนกิจพิทยา โรงเรียนประเทียบวิทยาทาน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสระบุรี โรงเรียนหินกองวิทยาคม และโรงเรียนหนองแซงวิทยา สหวิทยาเขตปัญจภาคี ได้แก่ โรงเรียนเสาให้วิมลวิทยานุกูล โรงเรียนเทพศิรินทร์พุแคสระบุรี โรงเรียนโคกกระท้อนกิตติวุฒิวิทยา โรงเรียนบ้านหมอพัฒนานุกูล และโรงเรียนดอนพุธวิทยา สหวิทยาเขตบูรพา ได้แก่ โรงเรียนแก่งคอย โรงเรียนวังม่วงวิทยาคม โรงเรียนมวกเหล็กวิทยา โรงเรียนบ้านท่ามะปรางวิทยา โรงเรียนสองคอนวิทยาคม และโรงเรียนซับน้อยเหนือวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี กำหนดทิศทางการบริหารจัดการสถานศึกษาเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานให้สอดคล้องและบูรณาการตามยุทธศาสตร์ชาติ แผนการศึกษาแห่งชาติ นโยบายรัฐบาล นโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นสำคัญ รวมถึงนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี จึงกำหนดวิสัยทัศน์ จุดเน้นการบริหารและจัดการศึกษาดังนี้ วิสัยทัศน์องค์กร องค์กรมาตรฐาน บริหารด้วยคุณธรรม นำความสุข ค่านิยมองค์กร บริหารจัดการทันสมัย ใส่ใจบริการ ประสานความร่วมมือ ยึดถือสุขปวงชน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี มีความมุ่งมั่นจัดการศึกษาให้ผู้บริหารมีคุณธรรม ครูมีนวัตกรรม และนักเรียนมีคุณภาพ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณภาพ ทุกคนมีวิถีพอเพียง สมกับเป็นองค์กรมาตรฐานผู้บริหารคุณธรรมอย่างแท้จริง